สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Mrs. Wisa นะคะวันนี้นะคะกิ๊กก็จะมารีวิวนะคะเงิน200บาทกิ๊กซื้ออะไรได้บ้างนะคะในประเทศอังกฤษนะคะก็ กิ๊กจะไปเลือกช่วงเวลาที่จะไปนะคะก็จะไปซื้อของที่ ไม่ได้ว่าซื้อของจำเป็นนะคะทุกคนคือไปแบบไปเดินเล่นๆนะคะแต่กิ๊กจะมาทำ เกี่ยวกับเงิน200บาทซื้ออะไรได้บ้างในประเทศอังกฤษนะคะวันนี้ไปได้ขนมมาอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะมี ของนิดๆหน่อยๆนะคะที่มันไม่ได้ลดราคานะคะกิ๊กก็ได้มาเยอะเลยนะคะวันนี้นะคะ นี่นะคะ กิ๊กก็จะให้ทุกคนดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะกิ๊กได้โดนัทมานะคะ อันนี้เป็นโดนัท เขาเรียกว่าอะไรอะคาราเมลนะคะเป็นคาราเมลนะคะตอนที่กิ๊กไปนะคะอยู่ประมาณ1 ทุ่มนะคะที่กิ๊กไปนะคะของมันก็จะลดราคานะคะจากประมาณ ราคาอยู่ที่ประมาณ60 บาทนะคะต่อกล่องนะคะตอนนี้กิ๊กไปนะคะ กิ๊กก็จะได้มาในราคากล่องละ5 บาทเองค่ะทุกคน นี่นะคะประมาณ7 บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่น่าถึง7 บาทนะคะทุกคนเพราะว่า1 ปอนด์มันกิ๊กตีไปประมาณ40 บาทนะคะก็อันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 15p นะคะกิ๊กก็คิดไม่ถูกนะคะประมาณสักตีไป5 บาทแล้วกันนะคะ กิ๊กก็ได้มา2 กล่องนะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ ราคาจริงก็อยู่ที่ประมาณ60 บาทนะคะ แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรอะสตรอเบอรี่ เมอแรงนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่เมอแรงนะคะก็จะเป็น เมอแรง อันนี้ก็อยู่ที่ ราคาก็ประมาณ5 บาทกว่าๆนะคะราคาจริงก็ตกประมาณ อันนี้ตกประมาณสัก65 บาทนะคะต่อกล่องนะคะ2 ชิ้นกล่องนะคะ Finger Donut อันนี้เป็น Finger Donut ก็จะเป็น ข้างบนจะเป็นครีมนะคะก็จะมี แยมสตรอเบอรี่นิดนึงนะคะตัวแป้งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนโดนัทเลยนะคะตัวนี้ก็อร่อยนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ5 บาทกว่าๆเหมือนกันนะคะ ราคาเต็มก็อยู่ประมาณ60 กว่าบาทเหมือนกันนะคะ2ชิ้น อันนี้ก็จะเป็น แจม อะไร อันนี้กิ๊กไม่รู้นะคะว่ามันเป็นอะไรนะคะ คืออ่านไม่ออกนะคะมันเป็น ข้างบน ในไส้นะคะมันเป็น เหมือนครีมสดนะคะแล้วก็ข้างบนมันจะเคลือบน้ำตาลนะคะมันเป็นเหมือนรูปหอยนะคะ มันชื่อ M Jam ครีมนะคะ M Jam ครีม อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ กิ๊กไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเค้กตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ได้เป็น ชีสเค้กมานะคะ กิ๊กตกใจแฟนเดินมาตรงถังขยะนะคะกิ๊กนึกว่าผีหลอก <laughs> อันนี้นะคะก็เป็น ชีสเค้กนะคะเป็นช็อกโกแลตชีสเค้กนะคะราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ80 บาทนะคะเพราะว่ามันมี2ชิ้นนะคะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เท่าไหร่อะ เกือบ7 บาทนะคะประมาณนี้นะคะ 7-8 บาทนะคะก็2ชิ้นนะคะเป็นครีมชีสนะคะ อันนี้เป็นวานอลล่านะคะ ตัวนี้นะคะกิ๊กว่ามันหวานนะคะตัวนี้นะคะกิ๊ก ไม่รู้ว่า กิ๊กลืมไปนะคะว่ามันรสชาติมันเป็นยังไงนะคะเพราะว่ากิ๊กไม่ค่อยซื้อกินนะคะเพราะว่ามันหวานนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ5 บาทกว่าๆนะคะราคาจริงก็อยู่ประมาณ60 กว่าบาทนะคะต่อกล่อง อันนี้ค่ะเป็นเค้กที่กิ๊กชอบมากเลยนะคะ อันนี้เป็น fresh cream scone นะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้อยู่ประมาณ8 บาทเหมือนกันนะคะราคาอยู่ที่8 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้กิ๊กได้เป็น เขาเรียกอะไรอะ Wedges Spring Roll นะคะ Wedges Spring Roll เหมือนเขาเรียกอะไรอะบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรนะคะกิ๊กลืมอะ กิ๊กลืมว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะมัน ตัวนี้นะคะเป็นโลปอเปี๊ยะใช่ไหมกิ๊กคิดว่าต้องเรียกปอเปี๊ยะนะคะกิ๊กจำไม่ผิดนะคะ อันนี้อยู่ที่20 บาทนะคะ อันนี้มันลดราคาเหมือนกันนะคะตัวนี้กิ๊กต้องรีบกินเลยนะคะแต่ว่ามันเป็น vegetable นะคะมันเป็นผักนะคะข้างในก็เลยแบบ มันไม่ได้เสียไวนะคะแต่วันนี้ต้องกินนะคะซื้อมาวันนี้ต้องกิน แล้วก็กิ๊กไปได้โยเกิร์ตมาค่ะโยเกิร์ตนี่อยู่ประมาณ80 บาทนะคะ ก็จะมีสี่แก้วด้วยกันนะคะ80 บาทแต่ว่าตอนนี้ลดราคานะคะเหลืออยู่8 บาทนะคะ อันนี้เหลืออยู่8 บาท ประมาณนี้นะคะกิ๊กไม่แน่ใจค่าเงินตอนนี้นะคะว่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็น พวกขนมปังนะคะเป็นรวมมิตรขนมปังเลยนะคะ นี่นะคะ ของขนมปังอันนี้นะคะเขาจะทำสดวันต่อวันเลยนะคะทุกคนพอถึงเวลานะคะเขาก็จะลดราคานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เราก็จะได้ในราคาที่ถูกนะคะตัวนี้ก็ตกประมาณ3 บาท2 บาท3 บาทนะคะทุกคนกิ๊กก็ไม่รู้จะเอามากินกับอะไรเหมือนกันนะคะ เอาแบบมาทาเขาเรียกว่าอะไรอะ มาทาเนยนะคะแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตสักหน่อยนะคะก็กินแบบนี้ก็ได้นะคะหรือใครจะทำแซนด์วิชก็ได้นะคะ ตัวนี้ทำสดวันต่อวันนะคะเขาต้องการแบบเอาออกขายออกให้หมดวันต่อวันนะคะเขาก็ลดราคาในช่วงประมาณ1 ทุ่มนะคะ อันนี้กิ๊กซื้อในราคาเต็มนะคะตัวนี้เป็นหมูนี่40 กว่าบาทนะคะ อันนี้เป็นราคาเต็มนะคะไม่ใช่ลดราคานะคะเพราะว่ากิ๊ก ไม่ค่อยซื้อของสดมาทำแบบ ของลดราคาแบบของสดเป็นพวกหมูพวกไก่อะไรอย่างนี้ไม่ค่อยจะซื้อมาทำกินนะคะ อันนี้เราเก็บไว้กินได้ หลายวันนะคะเพราะว่ามันมีเวลาอยู่นะคะ ตัวนี้ราคาเต็มก็อยู่ประมาณ40 กว่าบาทนะคะนี่นะคะ40 กว่าบาทใช่ประมาณนั้นแล้วก็ได้นมมาค่ะอันนี้ก็เป็นนมราคาเต็มนะคะไม่ใช่ เป็นราคาลดนะคะทุกคน ก็ เนี่ยแหละค่ะของที่กิ๊กได้มานะคะ ก็จะมีเหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะแต่กิ๊กคิดว่านะคะแฟนกิ๊กคงเอาไปกินเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นขนมนะคะก็เนี่ยค่ะ เงิน200 บาทที่ประเทศอังกฤษนะคะที่กิ๊กใช้จ่ายนะคะคือ กิ๊กไม่ได้ใช้เงินทุกวันนะคะเพราะว่า กิ๊กจะไปซื้อของไปซื้ออะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ซื้อของทุกวันนะคะก็เลยแบบไปซื้อเฉพาะ ที่แบบของใช้จำเป็นอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่ากิ๊กชอบขนมหวานนะคะกิ๊กก็เลยซื้อมาเยอะเลยนะคะกับแฟนนะคะกิน2 คนกับแฟนนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิป รีวิวนะคะ รีวิวขนมที่กิ๊กทำมาวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กิ๊กด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามให้กิ๊กด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามกิ๊กนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกินขนมค่ะ